เมื่อเจอกันกล่าวทักกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูปอจะชวนเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องคำสุภาพค่ะ มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ผักบุ้ง คำสุภาพเรียกว่าผักทอดยอด หัวปลี คำสุภาพเรียกว่าปลีกล้วย ผักกระเฉด คำสุภาพเรียกว่าผักรู้นอน พริกขี้หนู คำสุภาพเรียกว่าพริกเม็ดเล็ก เห็ดโคน คำสุภาพเรียกว่าเห็ดปวก ถั่วงอก คำสุภาพเรียกว่าถั่วเพาะ ผักตบ คำสุภาพเรียกว่าผักสามหาว ฟักทอง คำสุภาพเรียกว่าฟักเหลือง มะเขือเผา คำสุภาพเรียกว่ามะเขือกระทำแพะ แตงโม คำสุภาพเรียกว่าผลอุริศ ลูกมะม่วง คำสุภาพเรียกว่าผลอัมพรา ดอกลั่นทม คำสุภาพเรียกว่าดอกลีลาวดี ดอกมะลิ คำสุภาพเรียกว่าดอกมัลลิกา ดอกนมแมว คำสุภาพเรียกว่าดอกถันวิลา ลิง คำสุภาพเรียกว่าวานอน นก คำสุภาพเรียกว่าปักสิน เต่า คำสุภาพเรียกว่าจิตจุล หมู คำสุภาพเรียกว่าสุกร หมา คำสุภาพเรียกว่าสุนัข วัว คำสุภาพเรียกว่าโค ควาย คำสุภาพเรียกว่ากระบือ แมว คำสุภาพเรียกว่าวิลา ม้า คำสุภาพเรียกว่า อาชา ปลาช่อน คำสุภาพเรียกว่า ปลาหาง ปลาไหล คำสุภาพเรียกว่า ปลายาว ปลาสลิด คำสุภาพเรียกว่า ปลาใบไม้ กล้วยบวชชี คำสุภาพเรียกว่า นารีจำศีล ขนมตาล คำสุภาพเรียกว่า ขนมทองฟู ขนมจีน คำสุภาพเรียกว่า ขนมเส้น หิน คำสุภาพเรียกว่า ศิลา สากกระเบือ คำสุภาพเรียกว่า ไม้ตีพริก ครกกระเบือ คำสุภาพเรียกว่า ครกตีพริก อย่าลืมทบทวนบทเรียนเรื่องคำสุภาพด้วยนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ